สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนทุกคนก็ วันนี้ก็จะมา อธิบายอธิบายนะครับ ก็คือตอนนี้ ผม วันนี้ผมมีเฟซแล้วนะครับ ก็ ไปแอดกันได้ เพื่อนผมก็ มีเฟซ แล้ว ก็คลิปหน้าผมจะแนะนำให้แอดละกัน ก็ แอด แอดได้ไม่ว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นผมส่วน คนอื่นผมไม่รู้ ผมจะไป บอกเพื่อนผมเอง ก็คือคนในแก๊งผมนั่นแหละ แต่ คนในแก๊งผมอะ ยังมีเฟซไม่หมด ถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งเกิดมีเฟซขึ้นมาแล้ว ผมจะมาบอกให้คุณแอด เข้าใจไหมครับ